สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพอกับสาวหลายอีกตามเคยเนาะค่ะ ในช่องเลาะหาหม่องม่วนนะคะ วันนี้มากับน้องกฐินนะคะ ถ้าน้องกฐินมันนั่งเล่นนะคะ ชมวิวบรรยากาศใกล้บ้านเนาะค่ะ ให้อาหารปลานะคะ วันนี้พาน้องกฐินมาให้อาหารปลานะคะ บรรยากาศใกล้บ้านนะคะ เสาธงใหญ่บ้านเฮาเนาะค่ะ อยู่ในซอยทาเสาเนาะค่ะ มีบ่อเลี้ยงปลาอยู่ข้างถนนใหญ่เนาะค่ะ ผู้ใดสนใจก็แวะมาได้นะคะ อยากให้อาหารน้องปลา อยากมานั่งลมเย็นๆเนาะค่ะ ก็พากันมาได้เนาะค่ะ ปลาก็สิมีหลากหลายชนิดเนาะค่ะ ปลานิลปลาดุกเนาะค่ะ ปลาสวาย ก็จะเยอะมากนะคะ น้องทีนยกมือหน่อย สวัสดีค่ะ ให้อาหารปลาค่ะ วันนี้น้องถินมา วันนี้น้องถินมาอะไร วันนี้น้องถินมาอะไรบอกก่อน วันนี้น้องถินมาให้อาหารปลา วันนี้น้องถินมาให้อาหารปลา หมาปู หมาปูก่อนเร็วๆ หมาบอย บ้าบ้า โอเค โอเคครับ ปลาก็สิเป็นปลาเพิ่นปล่อยนะคะ ปลาเพิ่นเลี้ยงไว้สำหรับให้อาหาร ให้คนมานั่งเที่ยวมาชมบรรยากาศนะคะ มายามมื้อเช้ายามมื้อแลงจั่งซี้ก็ได้นะคะ เป็นคล้ายๆสวนสุขภาพเนาะค่ะ สวนสุขภาพ ใครจะมาวิ่งออกกำลังกายก็มีลานกีฬานำเด้อค่ะ อยู่ข้างๆจะเป็นลานกีฬานะคะ หม้องนี้ก็จะเป็นหม้องให้อาหารปลาเนาะ ชมบรรยากาศตามธรรมชาตินะคะ มีนก นกก็จะมาขอกินอาหารนะคะ หลายหลายนะคะ นกก็จะมากินอาหารเนาะค่ะ มีปลาแล้วก็ยังมีนกเนาะค่ะ มีปลาแล้วก็มีนกนะคะ อ่ะน้องทีนเรียกนกสิ ทีนเรียกนกสิ มีนกแล้วก็มีปลานะคะ นกก็จะมาขอกินอาหารอยู่ข้างๆนะคะ มีปลามีนกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาสวายเผือกนะคะ ตัวใหญ่มาก ปลาสวายเผือกตัวใหญ่มากนะคะ ผู้ใดอยากเห็นอยากแวะมานั่งเย็นๆค่ะ ชิวๆจิบกาแฟก็ได้นะคะ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นนะคะ แดดร่มลมตกก็มาได้นะคะ ยามมื้อแลงยามมื้อเช้านะคะ มาได้เลย พิกัดอยู่ที่ซอยท่าเสานะคะ เสาธงใหญ่นะคะ ซอยท่าเสานะคะ เสาธงใหญ่นะคะ สิมีปลา มีนกเนาะค่ะ มาคอยกินอาหาร เวลามีคนมาให้อาหารจั่งซี้เนาะค่ะ ก็จะมีนก มีปลาเนาะค่ะ ก็สิเยอะมากเนาะค่ะ ใครสนใจแวะมาให้อาหารปลาคืออีหล่าก็มาได้เนาะค่ะเนาะ อยู่ที่ซอยท่าเสานะคะ อำเภอกระทุ่มแบนนะคะ อยู่ที่เสาธงใหญ่นะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ติดถนนใหญ่แวะมาได้เลยนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ติดถนนใหญ่ สิมีนกมีปลาเนาะค่ะ มีนกมีปลาน้องทีน น้องทีนสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ กินให้อาหารปลาก่อน ก็จะมากนะคะ ปลาจะหลายมากนะคะ เป็นปลาเป็นปลาพันธุ์ปล่อยนะคะ ก็จะลึงคนจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นได้กินอาหารนำที่คนมาให้จั่งซี้เนาะค่ะ ปลาก็จะเยอะมาก สะออนหลายพี่น้อง ปลาหลายหลายค่ะ สะออนอ่อนซ้อนหลาย นะครับนะคะ ผู้ใดอยากแวะมาทำบุญให้อาหารน้องปลาเนาะค่ะ แวะมาได้นะคะ ที่ซอยท่าเสาเนาะค่ะ จะมีปลาหลากหลายชนิดให้เราดูนะคะ ให้เราอาหารปลานะคะ จะมีปลามากมายหลายชนิดให้เราให้อาหารนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ แบบสมบูรณ์มากนะคะ ปลา สมบูรณ์มาก น้องสินเทแบบนี้ลูก ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะคะ ปลาอยู่นี่เยอะมากนะคะ ฟังมัจฉาแล้วค่ะ ผู้ใดสนใจอยากให้อาหารน้องปลาก็แวะมาได้เด้อค่ะ อยู่ซอยท่าเสาติดถนนใหญ่นะคะ อยากจะมานั่งพักผ่อนจิบกาแฟนะคะ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจั่งซี้ก็ได้นะคะ ฝั่งข้างข้างจะมีร้านขายอาหารปลาเนาะค่ะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟเนาะค่ะ สามารถมาชมกันได้นะคะ อยู่ที่วัดท่าเสานะคะ อยู่ที่ซอยท่าเสานะคะ บ่แม่นวัดเด้อค่ะ อยู่ที่ซอยท่าเสา เสาธงใหญ่เด้อค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีปลาหลากหลายชนิดให้ดูนะคะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ อีหล่าก็บ่มีหยังหลายนะคะ มื้อนี้อีหล่าก็ขอฝากช่อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเลาะหาหม่องม่วนนำแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะ สวัสดีค่ะ